Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ภารกิจต่อเนื่องนะครับทุกคนนะแพ็คเวล่าก็เป็นอีกหนึ่งแพ็คคล้ายๆกับออโต้ไอไอเอโต้นะครับผมที่มีคนเปิดเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยบัญชีเดินสะพัดเลยนะครับผมถ้าดู statement นะครับผมเอ่อเติมทองเข้านะครับผมเปิดเติมทองเข้าเปิดเติมทองเข้าเปิดเปิดเติมเติมเปิดเติมเปิดเติมเปิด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 เติมเติมเติมอยู่อย่างนี้นะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี อีกหนึ่งภารกิจนะครับผมจากน้องออโต้จากคุณออโต้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ทองนะครับผมยังไม่ได้เปิดเลยสักตัวหนึ่งนะครับและที่น่าสนใจก็คือว่าเป้าหมายเหมือนกับคนอื่นๆส่วนใหญ่เลยนะครับเป้าหมายส่วนใหญ่ก็จะเอากันแค่สองคนก็คือวิเอล่ากับตูรามนะครับเอาสองคนนี้นะฮะสองคนและนะวิเอล่าและตูรามนะครับผมเอาให้ครบสองตัวนี้จบนะครับครั้งก่อนเราก็ดวงดีครั้งนู้นเราก็ดวงร้ายมันมีปนๆกันไปนะครับหวังว่าอยากจะให้ดวงดีกันทั่วหน้าทั่วตานะครับผมไป หลังคาดำเราก็มาแล้วนะครับผมหลังคาดำจะมาอีกสักทีหนึ่งจะเป็นอะไรไปถูกเปล่าลุยกันเลยดีกว่าครับผมเวียล่าตูรามเวียล่าตูรามสองตัวนี้นะครับเป้าหมายของเราลุย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครั้งแรกแตกเลยเปล่า หลังคาเทาพี่โคบอกว่าใจเย็นใจเย็นไอ้หนูเฮ้ยแต่ว่าบางทีเนี่ย บางคนมีเก้าร้อยทองนะครับก็มีความหวังแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเปิด ไอ ดี ไก่บาง ไอ ดี ด้วยนะครับผมบาง ไอ ดี ก็จะมีสมมุติว่ามีคุณมีแค่เก้าร้อยทองอ่ะคุณก็ต้องลุ้นเก้าร้อยทองนั้นแบบสุดๆหัวใจใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอามีอยู่หมื่นทองเนี่ยบางคนว่าโอ้เปิดชิวๆไปเลยครับพี่เฮ้ยทุกทองมีค่านะเว้ยไม่ว่าทองนั้นจะแบบได้มาแบบฟรีหรือได้มาแบบเติมนะครับผมผมเข้าใจว่าทุกทองมีค่าจริงๆเพราะฉะนั้นเราควรจะเต็มที่กับการลุ้นทุกครั้งนะครับเราควรจะอยากให้ได้อะทุกคนอยากให้ได้ในการเปิดทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมไปต่อครับครั้งที่สองครับขอให้มาเลยหลังคาดำจะยิ่งดีหลังคาดำจะยิ่งดี หลังคาเทา ผมบอกเลยนะครับหลังจากที่ผมเปิดเนี่ยนะคือมือมือผมกำลังดีนะครับผมผมก็เลยแบบเปิดต่อเนื่องเลยนะ ไอดีก่อนหน้านี้ก็เอ้ยเมื่อกี้หลังคาเทาเอ้ยหลังคาทำเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลังคาเทาเออถูกแล้วหลังคาเทาแสงขาวนะครับผมแต่ว่าได้การไฮไลท์ <laughs> พูดไม่ถูกเอ้ยพูดไม่ผิดเอ้ยพูดไม่ถูกเออถูกแล้วโอ้ยลิ้นพันลิ้นพัน <laughs> ตื่นเต้น มือกำลังทองขึ้นเอ้ยมือกำลังดีมือกำลังดีนะครับมือกำลังขึ้นนะครับผมขอปอดเฮ้ยขอเปิดต่อ <laughs> พูดผิดพูดผิด อ่ะไปต่อครับผมครั้งที่สามครับ ขอเป็นกำลังใจหนึ่งตัวก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามลุย ขอให้ได้ขอให้โดนนั่นแหละครับ ถ้าแบบนี้น่าจะได้น่าจะได้นะครับน่าจะได้ข้างในเขียวข้างนอกเป็นสีน้ำเงินสีม่วงแบบนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองไหมเปลี่ยนเป็นสีทองไหมไม่เปลี่ยนเหรอวะ อะไรวะนึกว่าเปลี่ยนเป็นสีทองนึกว่านึกว่าลองโซ่เนี่ย อันโตนิโอ อะไรวะ มันก็สับขาหลอกไปเรื่อยนะฮะบางทีแบบเนี้ยนะไฟสีแบบนี้นะครับไฟสีลุ้งตัว E หลังคาสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็ไฟข้างในสีเขียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทองก็มีนะครับสามครั้งผ่านไปครับสามสิบตัวผมจะบอกว่ามีบางคนเนี่ยทักมาทักมาอัปเดตสถานการณ์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูท่านหนึ่งนะครับผมคุณปูเป้นะครับจากเมียนมานะครับดูครับโอ้เปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบตัวแบบหมดจดเลยนะฮะ หมดเกลี้ยงเลยในตู้นะครับผมมืดตึ๊ดตื่อเลยอย่างเงี้ยไฟดับสนิทเลยนะครับไม่เหลือไม่เหลือเลยสักตัวกว่าจะได้เวียร่าคือเขาต้องการแค่เวียร่าตัวเดียวนะครับดูพี่โคทำร้ายเขาดิผมถึงได้บอกนะครับดวงมันมันสุดแล้วแต่จริงๆนะครับผมจังหวะใครดีจังหวะใครไม่ดีนะฮะมาเราหวังว่า ไอ ดี นี้จะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเราต้องการเวียร่ากับตูรามสองตัวนะครับแต่เมื่อกี้คุณปูเป้ต้องการแค่เวียร่าตัวเดียวนะไปถึงหมดตู้อะเวียร่าออกตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบอะครับคิดดูโอ้ใจร้ายขนาดนั้นนะพี่โคนะนะครับมาต่อครับ มาต่อครับเราหวังว่าจะไม่ขนาดนั้นนะครับผมครั้งที่สามใช่ไหมไป ได้เลยไหมได้เลยไหมเอ้ยหลังคาเทาอีกแล้ว อยากเห็นหลังคาดำอีกสักครั้งหนึ่งอะ หลังคาดำอีกสักครั้งตั้งใจเรียนแต่มีเลเซอร์เว้ย มีเลเซอร์กลายเป็นสีเขียวได้ไฮไลท์อีกหนึ่งตัวครับได้ Select Booster อีกนิดหน่อย นึกว่าพี่แจ็คกิลิสเนี่ย <laughs> อ่านเพื่อนพี่แจ็คกิลิสไม่ใช่นะครับ หัวแปดพันทองครับคือถ้าเหมาตู้มันจะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าทองเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ทองนะครับถ้าเหมาตู้แบบเหมือนแบบเมื่อกี้นะคือถ้าแบบเปิดครบเลยนะแล้วเปิดแบบทีละสิบนะครับแต่บางคนอาจจะเปิดทีละร้อยทีละร้อยปนๆกันไปก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับสักตัวนะครับผมลุยต่อครับขอให้ดวงดี ดวงกำลังขึ้นครับคนจะดวงดีช่วยไม่ได้ไป <laughs> อุตส่าห์หัวเราะข่มข่มตัวเองนะเนี่ยหัวเราะข่มตัวเองนะเนี่ย เลเซอร์อีกแล้วอ่ะ แต่ไม่เปลี่ยนสีก็เป็นการ์ดไฮไลท์ไปนะฮะ ประตู ลูนินครับ อันเดลูนิน อยากให้มีตำนานประตูเพิ่มเนาะอย่างเลฟยาชินอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าฮิกิต้าก็ได้นะและมี skill พิเศษอย่าง Phenomenal Save นะครับ <laughs> เซฟแบบท่าพิสดารอะไรเงี้ยนะเซฟท่าแมงป่องอะไรเงี้ยนะไปแล้วห้าสิบตัวในตู้ครับผมเป้าหมายของเราเวียร่ากับตูรามยังไม่มาสักตัวนะครับผมใครดูคลิปเปิดแพ็คเอียนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้มีคนเปิดเยอะจริงๆนะครับและเราถ้าเราเปิดเราก็ช่วยอธิษฐานช่วยเอาใจช่วยให้กับคนอื่นให้เปิดได้ดีๆนะครับผมนะพี่โคก็ได้กำไรไปเยอะแล้วนะครับผมให้เราเปิดได้ตัวดีๆมาเล่นกันบ้างใช่ป่ะใครเปิดใครอุดหนุนก็ขอให้เปิดได้ดีๆกันบ้างนะครับอย่าเกลือกันเยอะเลย ขอหน่อยนะครับอืออะไรวะเทารัวๆเลยวะ ได้เทารัวๆอีกหนึ่งครั้งแต่ก็ไฮไลท์มา เลเซอร์ไฮไลท์มาตลอดเลยเนี่ย ไฮไลท์จะหมดเลยมั้ง แต่ไม่หมดหรอกมาทีละตัวทีละตัวนะครับ นึกว่าฮอยลุนนะฮะไม่ใช่ฮะ อย่างเท่เลย เฮ้ย แต่ไฮไลท์ทีละทีละตัวรอบละตัวรอบละตัวครับแต่ดูข้างในหน่อยนะครับตอนนี้มีเหลือเก้าสิบตัวครับไฮไลท์ก็เหลืออีกแค่หนึ่ง สอง สามตัวนะครับไฮไลท์ไปแล้วห้าตัวนะครับแต่ epic เรายังไม่มาเลยสักตัวนะครับรอบนี้ขอ epic มาเป็นกำลังใจสักหนึ่งตัวนะครับได้ไหมครับพี่โคจ๋าพี่โคจ๋าได้โปรดเถอะจ้าพี่โคจ๋า พี่โคจ๋าบัญชีเดินสะพัดหลังคาดำมาไหม หลังคาดำเถอะหลังคาดำเถอะปึ๊บโอ้ย เทาต่อเนื่องเลยว่ะ เออรอบนี้ไม่มีไฮไลท์ บอกบ่นการ์ดไฮไลท์ไม่ไฮไลท์ไม่มีเลย อะไรวะ อย่าทำให้ขายหน้านะเว้ยดวงกำลังขึ้นนะบอกก่อน ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังดี อย่าทำแบบนี้ดวงเรากำลังขึ้นครับดวงกำลังมีนะครับแต่ว่าตอนนี้ทองเหลือ ห้าพันสี่ร้อย ทอง ในตู้เหลือแปดสิบตัวนะครับขอหลังคาดำแบบเด็ดขาดเป็น Killer Pass เป็น double kill double kill Ultimate Action Power Up Ranger Staminot พูดมั่วแล้วตอนนี้ขอสองตัวขอหลังคาดำทีเดียวจบได้ไหมครับพี่โคนะ ขอหลังคาดำนะครับหนึ่งสอง สามไป ดวงกำลังขึ้นไว้หลังคาดำไหน หลังคาเทาตลอดเลยวะ ข้างในเขียวต้องข้างในสีเหลืองต้องข้างในสีทองนะครับถึงจะเป็นการ์ด epic สีเขียวแบบนี้ก็คือไฮไลท์ไปอีกหนึ่งตัว เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นอลองโซ่นะไหนๆก็ให้สเปนไปแล้วนะ ให้กิมาโดมา อะไรวะเฮ้ย เผลอๆนี่ เผลอๆนี่รอบนี้จะเกลือหรือเปล่าวะไอดีนี้จะเกลือหรือเปล่าวะไม่นะไม่นะไม่นะจะเจ็บหนักเจ็บน้อยก็ขอให้ได้นะครับอืมทองจะเหลือน้อยจะเหลือมากก็ขอให้ได้ครบตามที่ต้องการนะครับอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าก็โอ้หมื่นกว่าทองนะใช่ปะเหลือเจ็ดสิบตัวในตู้ครับเกินครึ่งมาแล้วนะครับครึ่งตู้ก็เจ็ดสิบห้าตัวนะครับอันนี้คือเริ่มเกลือแล้วเริ่มเป็นกระปุกเกลือแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้สักตัวนึงอันนั้นน่าจะเป็นน่าจะเป็นกระสอบแหละถ้าถ้าถ้ารอบหน้าไม่ไปไม่มานะถ้ารอบหน้าไม่มานี่จะจากกระปุกเกลือจะเป็นกระสอบเกลือเลยนะครับผม หยุดความเกลือที่แค่นี้พอลุยฮึบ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  หมดแล้วการ์ดไฮไลท์ หมดตู้แล้ว หลังคาเทาข้างในเขียว ได้ไฮไลท์อีกหนึ่งตัว โอ้โห ไฮไลท์น่าจะ หมดแล้วมั้งเนี่ย เหลืออีกตัวหนึ่ง แต่ epic ยังไม่โอ้โหตาเปรมเลยเชียว นอนบ้างบ้าน้อง ตอนนี้เปลี่ยนจากกระปุกเกลือเป็นกระสอบเกลือแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงนาเกลือนะถ้านาเกลือมันต้องดำมืดตื้อๆแบบล้างตู้เหมือนเมื่อกี้อันนั้นคือนาเกลือนะครับโอ้โหไฮไลท์เหลือหนึ่งตัวคิดดูดิแต่ epic ยังไม่มาสักตัวโอ้ เหลืออีก สามพันหกร้อย เท่านั้นเอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก อีกสี่ครั้งว่ะเฮ้ยมันจะไม่ขนาดนั้นนะถ้าสมมุติผมเปิดอีกสี่ครั้งเนี่ย สามพันหกร้อย ทองถูกไหมแล้วในตู้เนี่ยตอนนี้มีหกสิบถ้าเปิดอีกสี่ครั้งมันจะกลายเป็นสี่สิบตัวแล้วอย่าบอกนะว่ามันจะเหลือยี่สิบตัวในตู้ถ้าเกิดผมยังไม่ได้นะไม่นะไม่นะเราต้องไม่คิดถึงขนาดนั้นมันต้องไม่ซวยถึงขนาดนั้นนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมบอกก่อนนะครับผมเราก็ต้องทำใจยอมรับความเสี่ยงไว้ด้วยบางทีมันก็เกลือจริงๆนะครับแต่ไม่อยากให้แบบนั้นไม่อยากให้ถึงขนาดนั้นนะครับนะครับขอครั้งนี้แหละครับขอครั้งนี้แหละครับผมจากกระสอบเกลือจะกลายเป็นนาเกลือไม่ได้นะเว้ยไป หลังคาดำจบเถอะเออมาแล้วหนึ่งตัวใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมเพราะไฮไลท์เราเหลือแค่หนึ่งนะครับไฮไลท์เราเหลือแค่หนึ่งตัวในตู้มันต้องเป็น epic แล้วล่ะ ต้องเป็นอี ไฮไลท์ตัวสุดท้ายเหรอ โอ้โหอะไรวะ โอ้ใจร้ายโคตร ไฮไลท์แปดตัว epic สามตัวไม่มาไฮไลท์แปดครบครบแปดตัวเลยแต่ epic ยังไม่มาสักตัว ดูดิโอ้ยโคตรใจร้ายเลยครับรอบนี้พี่โคดูครับกวาดไฮไลท์เรียบเลยครับแต่ epic ไม่มาสักตัวนึงคิดดูดิ เจ็บจริงนี่เจ็บจริงเมื่อกี้ก็เมื่อกี้กระสอบเกลือใช่ไหมนี่สองกระสอบแล้วนะครับผมเหลือห้าสิบตัวในตู้นะฮะเก้า หนึ่ง เก้ากระสอบไปกระสอบยี่สิบเจ็ดได้อีกแค่สามครั้งนะครับผมพี่โคถ้ามาแบบนี้นะครับผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีจะได้หลังคาดำแล้วนะครับโอกาสเพิ่มขึ้นสูงมากที่จะได้หลังคาดำนะฮะพี่โคขอหลังคาดำทีเดียวจบนะครับหลังคาดำทีเดียวจบรู้เรื่องนะครับผมรอบเดียวจบหลังคาดำลุย หลังคาดำเว้ยลุยเฮ้ยดำปะวะเอ้ยไม่เป็นไรเอามาหนึ่งตัวก่อนเอามาหนึ่งตัวก่อน เอามาหนึ่งตัวก่อน epic หนึ่งตัวแล้วอย่างน้อยๆหนึ่งตัว โอ้โหอลองโซ่อีกบ้าเอ้ย เราต้องการตูลามกับเวียล่ามัน โคตร บีบหัวใจทำร้ายจิตใจกันเหลือเกิน เราต้องการตูลามกับเวียล่า ไหนๆให้ epic มาแล้วก็ให้อลองโซ่อีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย เหลือพันแปดร้อยทองครับผมได้อีกแค่สองครั้งฮะสอยดาวดึงได้แค่สองครั้งนะครับอะไรวะคนดวงดูคนดวงดีก็มีนะครับผมคนดวงไม่ดีก็มีเยอะนะครับแต่หวังว่าจะไม่ใช่ครั้งนี้นะเพราะเหลือแค่สี่สิบตัวในตู้นะครับสี่สิบตัวในตู้เหลือแค่สองตัวและเป็นสองตัวที่เราต้องการนะครับอย่าเหมือนกับ คุณปูเป้เมื่อกี้ต้องการวิลล่าตัวเดียวแต่ว่าเปิดยันตัวสุดท้ายอะครับอะไรจะขนาดนั้นนะไม่นะไม่นะไม่นะครับมันน่าจะต้องมีการันตีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่การันตีแบบนี้นะครับเปิดไปเรื่อยๆเก็บแต้มสะสมแบบว่าการันตีแบบเปิดไปห้าสิบตัวเปิดไปห้าสิบตัวการันตี epic ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเออแบบนี้มันน่าเปิดนะถึงแม้ว่ามันไม่เหมือนภาคที่แล้วที่แบบเปิดแบบไม่มีร่องรอยไม่มีที่จำกัดแต่เปิดไปเรื่อยๆแต่อันนี้มีห้าสิบตัวนักเตะลดลงไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังอยากให้มีแบบการันตีแบบเปิดไปห้าสิบครั้งนะครับการันตี epic หนึ่งตัวเงี้ยจะดีมากนะครับนะแล้วการันตีตรงนั้นก็สุ่มอีกทีนึงว่าจะได้ตัวไหนไงแต่ขอให้การันตีสักห้าสิบตัวไม่มีหนึ่งร้อยห้าสิบก็หารสามเป็นตัวละห้าสิบไงแบบนั้นน่าจะดีนะครับหวังว่าพี่โคจะมีนะระบบนี้ในอนาคตนะครับผมนะเหลือแค่สองครั้งครับหลังคาดำทีเดียวจบครับแยกย้าย หลังคาดำมาหลังคาดำมาโอ้โหเทาอีกแล้วเหรอ โอ้ย เหลือจะเชื่อ หรือว่าเป็นเพราะว่าผมเปิดภาพนั้นให้ดูมันก็เลยเป็นลางไม่ดีวะ เปิดภาพนั้นให้เป็นตัวอย่างเป็นลางไม่ดีเดี๋ยวไม่ไม่เกี่ยวที่อยู่ที่ดวง โอ้ย อะไรกันครับเนี่ยเหลือเก้าร้อยทองครับทุกคนตาผมเบลอร์มากตอนนี้มองไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตาเหลือสามสิบตัวในตู้กับเก้าร้อยทองสุดท้ายและสองตัวที่ต้องการมากที่สุดยังไม่มาครับลิดิยงตุลามกับปัตดิกวิล่านายสองคนทำไมใจแข็งซะเหลือเกินมาสู่ไอดีนี้หน่อยนะครับ เก้าร้อยสุดท้ายท้ายสุดครับผม หลังคาดำเท่านั้นต้องหลังคาดำเท่านั้นถึงจะได้สองตัวครับหลังคาดำเท่านั้น เอ้ย หลังคาดำเท่านั้นเออ โอ้โห ไม่นะ โอ้โห เฮ้ยปวดเส้นสมองตึกๆเลยเนี่ยปวดจริง ไม่น่าเหลือจะเชื่อ หมื่นกว่าทองตอนเปิดเริ่มต้นนี่คือผมแบบ มีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจสุดๆว่าน่าจะต้องได้ครบอ่ะสองตัวแต่คุณคิดดูดิตอนนี้เหลือที่สิบตัวในตู้ครับทุกคนและอีกสองตัวยังไม่มาโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
A few moments later.
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่า <laughs> ที่เหลือเป็นหน้าที่ของน้องออโต้แล้วกันนะครับผมเหลือแค่ยี่สิบตัวยังไงก็น่าจะไม่พลาดแล้วล่ะนะโอ้ยดวงคนเราก็อย่างนี้นะครับคือผมบอกเลยนะครับผมเวลาที่ลงคลิปเนี่ยอาจจะอยู่คนละวันกันนะครับแต่คุณเชื่อหรือเปล่าผมเปิดต่อเนื่องกันนะครับผมอีกไอดีนึงคือหลังคาดำมาแบบว่าดวงดีมากนะครับแต่พอไอดีต่อมาก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนะผมไม่น่าเปิดภาพนั้นขึ้นมาเลยนะครับผมเหมือนเป็นลางไม่ดียังไงไม่รู้นะฮะมือกำลังขึ้นเลยนะครับผมกลายเป็นว่าเหมือนมีแมวดำวิ่งตัดหน้าหรือเปล่า เฮ้ยอ่ะโอเคครับสู้ๆกันต่อไปนะครับผมก็ถ้าเปิดให้ใครดวงดีก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดให้ใครดวงไม่ดีก็ขอขออภัยด้วยนะครับผมก็อยากให้เปิดให้ดีกันทุกคนนะครับผมมาอย่างนี้คือบางคนสงสัยว่าต้องไปต่อไหมไปต่อครับไปต่อครับเดี๋ยวน้องออโต้ไปจัดการต่อนะครับผมเลยแค่ยี่สิบตัวนะครับคงไม่ยากแล้วล่ะนะโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ถ้าเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดใครหมั่นไส้บอกเอ้ยไอ้เกลืองั้นก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> เข้าใจครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ